ไข่เจียว ไส้กรอกอีสาน ไข่เจียวสูบอะไรเลย โอ้เจอแหนมแสบแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอาไปทำ ตามสั่งโอ้เยอะเลย เพียบ เสื้อผ้าเด็กด้วย เจ๊อ้อยครับ แบบแซ่บไข่ทอดมึงไง
ไข่ผัดแหนม
ไข่ผัดแหนม
จ้ะ
ไข่ผัดแหนมนะครับผม แหนมแบบนี้อร่อยด้วยนะครับผมแซ่บกว่าเงาๆ พี่ซื้อยังก่อน
เอ็ดจ้ะ
เอ็กหน้าโรงเรียนนะครับผม ใครอยากแซ่บตามมาเลยกรอบก็มีครับ
หมูกรอบบ่ค่อยซื้อ ลูกค้ามาเล็งเอาทอด
สดๆอยู่แล้วไงสดอุบัติ น่ากินมากครับ
ดูสดๆเลย
แล้วก็มีหอยอันนี้ด้วยนะครับสักครู่ หมูยอ แซ่บครับ ครบครับ ผมนัวไม่ต้องห่วง เห็นมันกรอบ เติมเรื่อยๆเลยครับผม ชิมเลยครับ
เสร็จแล้ว
ทีเด็ด ปรุงครับผม
จ้ะ ผงนัว
เอาตามสูตรเลยครับต้องอายกล้อง เห็นมันแซ่บ ทุกมือนี่คนเห็นผมคือรถเขาเดียวยิ้มกันนะทุกมือนี่แต่ก่อนเนี่ยพากันจมอยู่โซเดียมเยอะเห็นทุกมือนี่โอ้พอใส่พอแซ่บเลย
แม่นอยู่ ขอเพิ่ม
เออ แต่คนใจอีกแน่เลย กินครับแบบนี้ เรียบแล้ว เรียบร้อยเลยครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้ น่ากินเลยนะครับ แหนมทำอะไรก็อร่อย ตำกุ้งสดใจอ้อย นี่ครับฝ่ายงามเลย ยายส้มตำ โอ้น่ากินมากเลย นี่ปูดองด้วย แต่ว่ามากุ้งสดกับกุ้งสุกก็ได้ครับนี่ที่เด็ดหมกไข่ปลา ว้าวไหมล่ะครับ สวัสดีครับผม มาครับวันนี้โอ้ย มีสอนยักษ์มาด้วย จะลองแบบเมนูอยากลองก่อนครับผม แหนมผัดไข่ แซ่บมากครับผม ก็ลองเมนูนี่ครับผม แซ่บจริงเลย คำใหญ่ๆ สดเลย
แล้ว แม่ต้องใช้ลวดป่ะ
แซ่บมาก ไปไปไป น้องจะกินด้วยเหรอ เอาไปดม ดมรอแมงวันไปทางอื่น ไข่ปลากับตำกุ้งสด หอม สนามเลย แซ่บมากส้มตำเลยครับผม สุด โอ้ เผ็ดซีดซัด มาครับ สดๆดี เอาจ้ะ สุดๆกรอบอีสาน กรอบกรุบ ดอกพริกน้ำปลาด้วย กรอบมาก ไข่เจียวสูอะไรเลย หมกไข่ปลา ข้าวไข่เจียวฮ้อนๆ ตำกุ้งสดครับผม กรอบ แหนมผัดไข่รสปูดอง ลงไปเยอะ หอมปูดองผมชอบ ให้มีรสชาติเลย ตามข้าว มีพลังเฟกเลยผมบอกเลยครับเนี่ยครับ ทั้งปูทั้งกุ้ง
คิดล่วงหน้าไปเรื่อยเปื่อย
เอาไข่เจียวที่นี่ หอม เบิ่งครับ น้ำปูดอง ซึมซึมซึม เอ้ย สด